เศษหินเก่าแก่ที่สุดของโลกอาจซ่อนเบาะแสของชีวิตดึกดำบรรพ์เอาไว้ ล่าสุดนักวิทยาศาสตร์ประกาศว่า พวกเขาใช้ AI วิเคราะห์ตัวอย่างหินโบราณ อายุประมาณ 3.3 พันล้านปี และค้นพบสารเคมี ที่อาจเป็นสัญญาณของการมีชีวิตเมื่อหลายพันล้านปีก่อน หินจากยุคโบราณที่หลายคนคิดว่าไม่มีอะไรหลงเหลือจากสิ่งมีชีวิตถูกนำมาทดสอบด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง และผลลัพธ์ที่ออกมาทำให้หลายคนต้องคิดใหม่ค่ะ เมื่อ AI ไม่ได้แค่ดูตามพื้นผิว แต่มันเจาะเข้าไปตรวจสอบองค์ประกอบเคมี โมเลกุล ลายนิ้วมือของธาตุที่อาจมีความสัมพันธ์กับชีวิต ผลลัพธ์ที่ได้ถือว่าเป็นเบาะแสที่น่าสนใจเลยล่ะค่ะ คือ AI ตรวจพบรูปแบบทางเคมีที่เชื่อมโยงกับสิ่งมีชีวิตในหิน ที่มีอายุถึง 3.3 พันล้านปี โดยที่ก่อนหน้านี้ไม่พบร่องรอยเช่นนี้ในหินที่มีอายุมากกว่า 1.7 พันล้านปี นอกจากนี้ยังพบหลักฐานทางโมเลกุลที่บ่งชี้ว่า สิ่งมีชีวิตใช้แสงอาทิตย์ในการเผาผลาญสารประกอบคาร์บอน อย่างน้อยเมื่อ 2.5 พันล้านปีก่อนค่ะ อย่างไรก็ตาม นี่เป็นเพียงเบาะแสที่ต้องมีการพิสูจน์ต่อไป เพราะผลการศึกษานี้ชี้ให้เห็นว่าชีวิตในสมัยโบราณไม่ได้ทิ้งร่องรอยไว้เพียงฟอสซิลเท่านั้น แต่ยังคงทิ้งเสียงสะท้อนทางเคมีไว้ด้วย